การเจรจาต่อรองในภาวะวิกฤต หรือ Crisis Negotiation เป็นองค์ความรู้สากลที่สำคัญ การที่บุคลากรที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสมาอบรม รับความรู้และร่วมฝึกซ้อมด้วยกันนั้น ก็จะช่วยให้เมื่อคราวถึงจะใช้ศาสตร์ด้านนี้ในสถานการณ์จริง ก็จะทำให้เกิดการมีประสิทธิภาพ แล้วก็แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ครับ ถึงแม้ว่าภาวะวิกฤตในยุคปัจจุบันนี้อาจจะไม่รุนแรง หรือไม่มีรูปแบบเหมือนในสมัยอดีตที่ผ่านมาก็ตาม แต่หลายท่านคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในสังคมยุคดิจิทัล และการ disruption ที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้สุขภาพจิตของคนเราเปลี่ยนแปลง แล้วก็อยู่ในภาวะวิกฤต ที่อาจจะก่อให้เกิดสถานการณ์อะไรต่างๆ ที่คาดคิดไม่ถึง ดังนั้น การที่เรามีความเข้าใจ หากสถานการณ์นี้เกิดขึ้น ก็จะช่วยคลี่คลายและป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินครับ ไม่ก่อให้เกิดบาดแผลทางใจ อันจะทำให้เกิดเหตุการณ์วิกฤตในคราวอนาคต ในโครงสร้างของการเจรจาต่อรองในภาวะวิกฤตนั้น อาจจะมี สาม โครงสร้างหลักๆ ผู้บัญชาการเหตุการณ์ ทีมยุทธวิธี และทีมเจรจาต่อรองครับ การที่เราเข้าใจภาพรวมของแต่ละทีมนั้นก็มีประโยชน์ก็คือ เราจะได้เข้าใจของบทบาทในทีมที่เกี่ยวข้อง จะได้ช่วยกันเสริมการทำงานหรือไม่ทำงานเป็นอุปสรรคครับ อย่างไรก็ตามยังมีประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือ เผื่อในกรณีที่ณขณะเวลานั้นอาจจะไม่มีทีมที่จะปฏิบัติงานได้หลายทีมตามที่ต้องการ เราก็อาจจะทำงานช่วยเหลือหรือทดแทนกันได้ครับ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ การที่เราเข้าใจในหลักการของการบริหารเหตุการณ์วิกฤตนั้น ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ไม่ว่าจะเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นตามท้องถนน ในสถานที่ราชการภาคเอกชน หรือว่าที่ไหนๆก็ตามครับ การฟังเป็นเทคนิคที่สำคัญในการเจรจาต่อรองไม่ใช่การพูดนะครับ ซึ่งทักษะการตั้งใจฟังหรือ Active Listening Skill นั้นมีอยู่ แปด ประการครับ มันไม่สำคัญครับว่าในการเจรจาต่อรองนั้น เราจะเรียงลำดับเทคนิค แปด ประการนั้นอย่างไร หรือจะใช้เทคนิคกี่ประการ สิ่งที่สำคัญก็คือครับ เราใช้การฟังซึ่งเป็นศิลปะที่จะทำให้การสนทนานั้นเกิดการราบรื่น ผู้ก่อเหตุได้เล่าความในใจ เล่าปัญหาในมุมมองของเขา เมื่อเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขา ความไว้วางใจก็จะเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายครับ ผู้ก่อเหตุนั้นก็อาจจะยอมยุติเหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง หรือเรากับเขาก็ร่วมมือกันในการหาทางออกครับ ท้ายที่สุดแล้ว ทุกชีวิตก็จะปลอดภัย สังคมก็จะกลับคืนสู่สภาวะปกติ ภารกิจเราก็จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ครับ